สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะทองกวาวก็อยู่บ้านเป็นวันจันทร์พ่อแม่ไม่อยู่ ไปต่างจังหวัดก็เลยต้องเฝ้าบ้านนะ ก็ดีใจที่เพื่อนๆทุกคนไปเรียนกันคงจะครบหน้าครบตาทุกคนแหละเองก็ฝากจดการบ้านมาด้วยเนาะ อืม คิดถึงเหมือนกันแหละมันไปไม่ได้ ถ้าไปแล้วใครจะเฝ้าบ้าน ใครจะปิดประตูบ้านให้ล่ะจริงไหม แต่ไงก็ตามนะ ในขณะที่เราว่างเราก็เออทำอะไรกับหน้าเรา อ่ะฮะ เช่นแต่งหน้าเป็นต้นไป โอเค จะให้ดูต้องขอขอบคุณนางสาวสุทธิดาโชติผล สำหรับขนตาอันงอนงอนวิ่ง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 นี่ ขอบคุณขนตามากเลยนะ ชอบมาก แต่ว่า มันไม่สะใจอะมิงแบบ เป็นคนที่ชอบทำอะไรโอเวอร์ เพื่อนๆจะเกลียดมาก คุณคุณเกลียดนี่เป็นล้านเลยนะในมอนี่มีแปดแสนเก็บไปแล้วหกอ่ะ อือหือ ถามว่าแคร์ไหมไม่แคร์นะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้หาให้ฉันกินเลย ดิฉันหาด้วยตัวดิฉันเองได้ ก็จะแคร์เฉพาะคนที่เขาแคร์เราแล้วกันเนอะ ก็จะมีเพื่อนๆในกลุ่ม เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย <sighs> สุดท้ายนี้ก็ ขอให้เด็กมีความสุขตั้งใจเรียนแหละรู้ปะอย่าอู้อย่าโดด อาจารย์พูดแล้วก็พึงหูฟังเข้าไปนะคะ ส่วน ตอนนี้ยังหิวตอนเที่ยงแล้วอะ ไปหาอะไรกินก่อนเนาะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะสาวๆ <laughs>